ความหมายหรือ
หมายความว่ายังไง
ความหมายของความ
อ๋อความหมายใช่ไหมฮะ มันก็เหมือนกับว่าคือ moment เนี่ยในความรู้สึกผมเนี่ยมันเป็นคำที่มีความหมายที่ดี
อืม
นะฮะคือมันเหมือนกับว่ามันแปลได้หลายอย่างมากชั่วขณะชั่วครู่หรือช่วงเวลาสำคัญ
อืม
นั้นคือผมรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเวลาสำคัญของตัวที
อืม
ที่เรากำลังเหมือนกับว่าเหมือนกับเราต้องออกมาจากบริษัทที่เราปิดตัวลง
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นก้าวใหม่ที่เราจะต้องเริ่มต้นใหม่
ครับ
ฉะนั้นผมรู้สึกว่า moment เนี่ยเป็น moment ที่สำคัญมากสำหรับผม ในการเหมือนกับว่าเริ่มต้นครั้งที่3หลังจากที่ครั้งแรกเนี่ยผมทำบริษัทไทเอ็นเตอร์เทนเมนต์ครั้งที่2เนี่ยทำ gth และครั้งนี้เนี่ยซึ่งจริงๆถ้าดูตามอายุแล้วผมก็คิดว่าผลงานชิ้นนี้น่าจะเป็นผลงานครั้งสุดท้ายของผมแล้วแหละนะฮะที่ว่าจะเหมือนกับว่าจะทำให้กับวงการภาพยนตร์ไทยฉะนั้นผมคิดว่า
อืม
T Moment น่าจะเป็นชื่อที่เหมาะที่สุดสำหรับผมณวันนี้แล้วอะฮะครับ
เราตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะมาลงตัวที่โมโน
ก็ค่อนข้างนะฮะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าหลังจากวันที่ 13 พฤศจิกายนที่เรามีการแถลงข่าวปิดตัวเนี่ยก็มีการพูดคุยกับบุคคลในวงการเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะร่วมมือกับใครดีหรือยังไงอะไรนะฮะจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้อย่างที่บอกเราได้มาพบกับทางคุณพีทโมโนแล้วก็พูดคุยกันแล้วเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าคุณพีทเนี่ยแกรักหนังมากชอบหนังมากแล้วผมคุยแล้วผมถูกใจถูกคอก็เลยตัดสินใจว่าบริษัทเนี้ยฮะที่ผมอยากร่วมงานด้วย
ครับ
คุณวิสุทธ์คะขออนุญาตถามถึงหุ้นส่วนเรามีแค่สองบริษัทหรือว่ามีหุ้นส่วนอื่นๆร่วมด้วย
มีสองบริษัทครับ มีสองบริษัท
อ๋อ
อันนี้จดทะเบียนด้วยเงินเท่าไหร่ครับพี่
เป็นการลงทุนนะฮะเป็นการลงทุนประมาณ200 ล้าน
อืม
ครับ
การร่วมมือกับ
200ครับ200 ล้าน200ฮะ
200 ล้าน
ครับใช่ฮะครับ
200 ล้าน ค่ะการร่วมมือกับโมโนการร่วมมือกับโมโนครั้งนี้ค่ะเรา ตั้งใจแข่งขันกับ
ไม่นะฮะผมคิดว่า
เต็มที่เลยไหม
ตลาดหนังไทยจริงๆเนี่ยยังต้องการคนที่เข้ามาทำผลงานที่มีคุณภาพนี้อีกมาก
ครับ
นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำให้หนังไทยเนี่ยมันเติบโตได้หรือเดินไปข้างหน้าได้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันก็ควรทำทั้งนั้นแหละฮะ
ครับ
ค่ะ
คือเรื่องการแข่งขันหรือไม่แข่งขันเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะนำมาคิดถึง
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคู่แข่งของเราเนี่ยอย่างหนังต่างประเทศหรืออะไรมันก็เป็นคู่แข่งอยู่แล้ว
อืม
ถ้าผมคิดว่าเราทำงานของเราให้ดีที่สุดดีกว่า
ถ้าแนวทางภาพยนตร์ของเราล่ะคะของ T Moment นี้จะเน้นแนวไหน
มีทิศทางไปยังไงครับ
จริงๆต้องบอกว่าคือ30 ปีที่ผ่านมาผมค่อนข้างทำหนังหลากหลายแนวทางมากนะฮะคือแทบจะเรียกว่ามีทุกแนวฉะนั้นผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะและก็โอกาสของแต่ละบุคคลที่เข้ามาคุยกับเรามากกว่า ว่าผู้กำกับแต่ละท่านที่เข้ามาเสนองานกับเราหรือคนที่เราเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยมันเป็นหนังประเภทไหนนะฮะแต่คิดว่าเราพร้อมที่จะทำทุกแนวที่ให้มันตรงกับรสนิยมคนดูหรือถูกใจผู้ชมภาพยนตร์นะฮะ
ครับการเปิดตั้งบริษัทใหม่กับการได้ร่วมกับเดิมๆหรือว่านักแสดงเดิมๆอะครับผมตอนนี้มันทำให้มีกำลังใจไหมครับ
มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย นะฮะการที่มีนักแสดงที่เป็นมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะฮะมันก็มีข้อดีว่ามันก็การันตีในเรื่องของที่เรียกว่าไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่หมดก็คือผู้ชมอาจจะรู้จักดีอยู่แล้วแต่การเริ่มต้นใหม่มันก็มีข้อดีข้อเสียเช่นกันคือข้อดีของมันก็คือว่ามันได้ความสดมันได้ความแปลกแล้วก็ผู้ชมจะเชื่อในบทบาทที่เขาได้รับว่านี่เป็นบทบาทที่เขาไม่เคยแสดงมาก่อนแต่เดียวกันมันก็ต้องทำให้เขาคนดูเนี่ยยอมรับให้ได้ว่าเขาคนนี้คือนักแสดงที่ต่อไปจะเป็นนักแสดงอาชีพหรือเป็นนักแสดงที่ครองใจในผู้ชมในอนาคตได้ครับ
คุณวิสูตรหนักใจไหมคะ ถ้าเทียบกับ GTH ส่วนใหญ่นักแสดงผู้กำกับจะอยู่ฝั่งนู้นมากกว่า แล้วเราหลายคนมองว่าเราอาจจะขับเคลื่อนช้ากว่าฝั่งนู้นนะคะ
ไม่หนักใจเลยฮะเพราะว่าอย่างที่บอกนะฮะว่าประสบการณ์ในรอบ30ปีผมเนี่ยผมทำงานกับคนที่เป็นคนใหม่ๆมาตลอดตั้งแต่ปีแรกๆอย่างปี2528จนถึงปัจจุบันผมแทบจะเรียกว่าไม่เคยร่วมงานกับคนที่เคยทำงานมาแล้วเลยด้วยซ้ำเริ่มงานกับคนที่เป็นแบบไม่เคยทำงานพูดคุยกันดูกันศึกษากันแล้วจนแบบจนทำความเข้าใจกันแล้วถึงมาเริ่มงานด้วยกันผมเป็นอย่างนี้มาตลอดเลยฮะครับ
อันนี้ตั้งใจจะไปตีของต่างประเทศไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วจากพอการจับมือกับโมโนเนี่ยโมโนเองก็พูดถึงมีการนำเข้าหนังต่างประเทศนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้เดินหน้าทำหนัง
อันนั้นแน่นอนอยู่แล้วฮะเพราะว่าอย่างตอนนี้เองทางโมโนก็มีโมโนไชน่าอยู่นะฮะซึ่งโมโนไชน่าเองจริงๆเขาก็ถามเรามาเลยว่าจริงๆเราสนใจที่จะทำหนังร่วมลงทุนหรืออะไรหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วใจผมเนี่ยผมอยากที่จะทำให้แบรนด์ในประเทศเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันอยู่ตัวก่อนนะฮะอยากจะทำให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะฮะการที่จะคิดถึงตลาดต่างประเทศเนี่ยมันเป็นอีก step หนึ่งมากกว่าฮะ
แสดงว่ามี plan เหมือนกันใช่ไหมครับว่าอาจจะไปตีต่างประเทศ
อ๋อมีครับ จริงๆทางโมโนนี่มีทั้งไชน่าแล้วก็มีทั้งเกาหลีนะฮะที่จะไปได้เลย
โปรเจกต์แรกของ
นะครับ ซื้อตัวเหรอฮะไม่มีฮะไม่มี
โปรเจกต์แรกของ T Moment นี้มีหรือยังคะวางหรือยังคะ
วางเลย
ตอนนี้อย่างนี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมพูดคุยกับทางผู้กำกับต่างๆรวมทั้งคนใหม่ๆในวงการภาพยนตร์เนี่ยไปประมาณ 5-6 โปรเจกต์แล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่มีโปรเจกต์ไหนที่สามารถมาตอบณตอนนี้ได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะฉะนั้นคาดว่า ภายในปีนี้นะฮะน่าจะอยู่ประมาณสักไตรมาสสุดท้ายผมคิดว่าน่าจะมีอย่างน้อยสักหนึ่งเรื่องนะฮะแล้วถึงปีหน้าเนี่ยถึงจะ เข้าที่เข้าทางเนี่ยคิดว่าน่าจะได้สักปีหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณสัก 3-5 เรื่อง ครับ
อันนี้จะมีการเป็นการปั้นผู้กำกับใหม่ด้วยไหมครับเพราะเหมือนล่าสุดเห็นของไทเอ็นเทอเทนเมนต์เพิ่งประกาศรับแบบว่า
ใช่ครับใช่
อันนี้คือแนวทางของเราคือตั้งใจจะเป็นแนวทางนี้เลย
แน่นอนฮะแน่นอนอันนี้คือนโยบายเลยนะฮะการทำงานกับคนใหม่นี่เป็นนโยบายของบริษัทเลยว่าต้องมีแน่นอน
พอจะบอกได้ไหมครับว่าอย่างว่ามีผู้กำกับคนไหนบ้างในบ้านเราที่ตอนนี้คือแบบว่าทาบทามไปแล้ว5-6ท่านเนี่ยครับ
นะครับ คืออย่างนี้ครับอย่างที่เรียนนะฮะว่าเนื่องจากเรายังไม่ได้สรุปเป็นโปรเจกต์ชัดเจน 100% การที่เราจะไปเอ่ยชื่อเขาแล้วสมมติว่าเกิดในอนาคตเราไม่ได้ทำด้วยกันเนี่ยผมก็เกรงว่าเดี๋ยวเขาจะเสียหายนะฮะก็เลยคิดว่าเอาให้พร้อมเดี๋ยวผมพร้อมที่จะแถลงข่าวอีกทีนึง
กับโปรเจกต์นี้มั่นใจมากน้อยขนาดไหนคะกับการเปิดตัว
ครับ กับบริษัทนี้นะมั่นใจฮะมั่นใจเพราะผมถือว่าผลงานนี้เป็นผลงานทิ้งทวนก็ว่าได้ของผมนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเรียกว่าทุ่มเทเต็มที่กับการทำงาน ในช่วงสุดท้ายของผมเนี่ยในการทำงานครั้งนี้นะฮะผมพยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามจะสร้างคน สร้างสิ่งดีๆให้กับวงการภาพยนตร์เนี่ยให้มันไปข้างหน้าให้ได้
อันนี้ ขอย้อนถามไปตรงเรื่องของหุ้นส่วนหน่อยฮะคืออัตราส่วนหุ้นส่วนระหว่างของไทเอ็นเตอร์เทนเมนต์กับของโมโนนี่เป็นยังไงกลัวจะมีปัญหาเหมือนตอน
ตอนนี้เราเป็นเหมือนกับเป็นการร่วมมือกันนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ร่วมลงทุนกันนะฮะครับคนละ50
GTH
50
อ๋อคนละครึ่งเลย
ครับ
อันนี้เป็นการป้องกันปัญหาเรื่องของการปัญหาเรื่องของหุ้นส่วนนู่นนี่นั่นเหมือนที่เคยเจออย่างนี้ไหมฮะ
การแบ่งรายได้อย่างงี้ไหมครับ
จริงๆก็ไม่เชิงนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า ผมไม่คิดว่าเคสอย่าง GTH จะมาเกิดกับผมบ่อยนักหรอกนะฮะผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของเจตนาและความตั้งใจมากกว่านะฮะคือเราทำในสิ่งที่เราคิดว่าดีแล้วเรา มีผู้ร่วมงานที่ดีผมคิดว่ามันน่าจะไปด้วยกันได้โดยแทบจะไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลยด้วยซ้ำ
คุณวิสูตรคะทาง
ครับ
T Moment เองจะเดินหน้าภาพยนตร์อย่างเดียวเลยไหมคะหรือว่าจะมีซีรีส์ละคร
หรือจะมี
อ๋อแน่นอนฮะใน
อะไรอื่นๆ
step ที่2หรือที่3เนี่ยถ้าเกิดว่าอย่าง สมมติเราอยู่ตัวแล้วเราเข้าที่เข้าทางแล้วทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ผมคิดไว้เนี่ยนะฮะการทำละครซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นการแตกขยายออกไปเนี่ยอันนี้ต้องทำแน่นอน ครับครับ
ดูเหมือนหลายคนกำลังคาดหวังว่าพอค่ายที่ประสบความสำเร็จอย่าง GTH แยกตัวออกมาเป็น2ค่ายเนี่ยการแข่งขันระหว่าง2ค่ายมันอาจจะสูงขึ้นหรือว่ามันจะสร้างความแตกต่างให้กับวงการหนัง
มันย่อมต้องเกิดขึ้น
จริงๆผมไม่อยากเรียกว่าเป็นการแข่งขันนะผมอยากจะเรียกว่าเป็นการช่วยกันสร้าง
ไทย
การเติบโตให้กับภาพยนตร์ไทยมากกว่านะฮะเหมือนกับว่าเรามองถ้าเรามองในแง่ดีเนี่ย แต่ก่อนนี้ก็มี GTH บริษัทเดียวอาจจะทำหนังได้ปีละ3เรื่องแต่ถ้าเกิดมีทั้ง GDH ด้วยมีทั้ง T Moment ด้วยเนี่ยอาจจะบริษัทละ3เรื่องอาจจะกลายเป็น6เรื่องฉะนั้นหนังไทย มันจะดีขึ้นนะฮะในความรู้สึกผมกลับรู้สึกว่ามันเติบโตขึ้น นะฮะ
คุณวิสูตรคะยังเน้นแนว feel good อยู่ไหมคะหรือว่าแนวหลาก
ฟิลกู๊ดอยู่ไหม
ผมอยากจะบอกมีทุกแนว
หลายเลย
feel good นี่ผมไม่ได้รังเกียจนะฮะจริงๆ feel good ก็อยากทำหนังที่มันแบบมีเรื่องราวที่ดีๆหรือเรื่องราวที่บันเทิงสนุกสนานหรือเรื่องที่มันใกล้ตัว ทำหมดนะฮะผมคิดว่าตอนนี้เราอยากให้ผู้ชมได้รับความสนุกสนานได้รับความคุ้มค่ากับการชมภาพยนตร์มากกว่า
วิสูตรคะขออนุญาตถามไปถึงข่าวคราวที่ผ่านมาหลายคนก็มองว่าเราจบกับทาง GTH ไม่ดีสรุปว่าเรายืนยันไหมคะว่ากับฝั่งนู้นเรายังสามารถคุยหรือว่าร่วมงานกันได้ในอนาคตนะคะ
คือจริงๆนะวันนี้เราไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไร คือยังเป็นพันธมิตรกันนะฮะยังเป็นพันธมิตรกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างพี่เล็กบุษบาก็ยังคุยกันได้ดีหรือทั้งคุณเก้งคุณจีน่าคุณศิลป์ผมก็คิดว่าทั้งทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนกันนะฮะมันไม่ได้มีความรู้สึกที่เรียกว่าเป็น feel bad หรือความรู้สึกที่แบบว่าอะไรอะเจ็บแค้นหรืออะไรไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในอนาคตมันยังสามารถที่จะเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนคู่ค้ากันได้ ครับ
อันนี้ขออนุญาตถามอย่างนี้นิดนึงครับคือเหมือนกับประมาณว่าพอด้วยความที่โมโนมาจับมือกับตัวทีนะครับจริงๆก่อนหน้านี้เหมือนโมโนเคยอาจจะมีปัญหาไม่ลงรอยกันกับเมเจอร์หรือเปล่าอย่างนี้มันคือเป็นการแบบว่าสมานรอยร้าวหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
โอ้อันนี้ผมไม่ทราบเลยฮะคือ The history ตัวนี้ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าทางโมโนมีอะไรอันนี้ไม่ทราบจริงฮะครับ
เอามาถามเรื่องละคร แบบเหมือนยังติดกลิ่นอายของโลโก้กับ GTH อะไรอย่างเงี้ย
คือต้องเรียนนิดนึงว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นส่วนหนึ่งของ GTH ตัว T อะนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสีเขียวเนี่ยจริงๆก็เป็นสีประจำตัวของผมตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ตอนที่ อาจารย์แกมาดูโลโก้ให้เนี่ยแกก็บอกเลยว่าสีประจำตัวผมเนี่ยคือสีเขียวนะ ฉะนั้นคือจะให้ผมไปใช้สีอื่นเนี่ยก็คงไม่ใช่อะนะฮะก็คงต้องใช้สีนี้แหละนะฮะส่วนการที่ว่ามันจะคล้ายหรือไม่คล้ายเนี่ยผมก็คิดว่าอันนี้ ไม่ได้รู้สึกตั้งแต่ต้นว่ามันจะเจตนาหรือจะอะไรผมก็ออกแบบไปตามความรู้สึกว่าจริงๆแล้วก็อยากให้มันเป็นอย่างนี้ฮะ ครับ
ครับผมคุณวิสุทธิ์คาดหวังกับการก้าวต่อไปครั้งนี้ขนาดไหนครับ
จริงๆคาดหวังว่าอยากให้หนังไทยมันโตกว่านี้ดีกว่านี้เพราะว่าต้องยอมรับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย market share หนังไทยเนี่ยลงต่ำมากนะฮะจากที่เคยมี30กว่าเปอร์เซ็นต์มาตลอดทุกๆปีปีที่แล้วเนี่ยหนังไทยเหลือ 18% เองฉะนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเวลาเราเห็นตัวเลขหนังไทยเหลือ 18% เนี่ยเราใจหายแล้วเรามีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมหนังไทยคนดูน้อยขนาดนี้ทำไม เรากลับมีความรู้สึกว่าเราอยากทำหนังไทยให้มันดีขึ้นโตขึ้นแล้วผู้ชมมีความนิยมมากขึ้นนะฮะเทียบเท่าอย่างญี่ปุ่นเกาหลีหรืออะไรที่เขานิยมดูหนังในชาติในบ้านของตัวเองอะครับ
ใน
ขอถามถึงฝั่งทางนักแสดงบ้างค่ะ เราจะเฟ้นหาเด็กในสังกัดแล้วก็เซ็นสัญญาเลยไหมคะหรือว่า
ครับ ก็คิดว่าต้องมีนะฮะเด็กในสังกัดนี่ก็เป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็นักแสดงใหม่ๆก็เป็นเรื่องจำเป็นฉะนั้นเนี่ยการทำงานไม่ว่าจะเป็นดาราที่มีค่ายหรือไม่มีค่ายหรือว่าการที่จะ เฟ้นหาดาราใหม่แล้วเรามาเซ็นสัญญาในสังกัดเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าควรทำหมดนะฮะเพื่อที่ในอนาคตเราจะได้มีผลงานที่มันอย่างต่อเนื่องอะฮะ
คาดว่าเราเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่คะ เป็นหานักแสดงเป็นหานักแสดง
ในส่วนไหนในส่วนนักแสดงเหรอฮะ เมื่อมีโปรเจกต์ฮะเมื่อโปรเจกต์เราพร้อมปุ๊บอย่างสมมุติว่าถ้าโปรเจกต์เราพร้อมสักกลางปีผมคิดว่ากระบวนการหานักแสดงก็คงต้องเริ่มจากจุดนั้นเลย
อย่างวันนี้มีจาก The Face มาด้วยแล้วเห็นครั้งก่อนตอนอวสานโลกสวยคุณวิสูตรไปปรากฏตัวอยู่ในงานด้วยมีอะไรกับกันตนาจับมืออะไรกันบ้างไหมฮะ
ต้อง ไม่ต้องบอกว่าพี่ตั้มเป็นพี่ชายที่ผมเคารพนับถือมากแล้วก็มีอะไรพี่ตั้มเป็นคนที่ให้ความปรึกษาผมมาโดยตลอดฉะนั้นวันนี้พอผมรู้พี่ตั้มรู้ว่าผมจะมาเปิดตัวที่นี่แกก็พูดเลยแกก็บอกว่าเอ้ย เดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่จะเอานักแสดงเอาอะไรมาช่วยคือจริงๆพี่ตั้มแกน่ารักมากอะฮะครับ
อันนี้แต่ไม่ได้คุณวิสุทธ์มี กลยุทธ์อะไรเพราะว่าบริษัทเก่าเราก็ทำหนังออกมาดีแล้วอันนี้เราต้องมีการคาดหวังมากขึ้นคุณวิสุทธ์มีวิธีกลยุทธ์อะไรไหมครับ
คือผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่กับตัวผมมาโดยตลอดก็คือจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยผมจะเน้นเรื่องคุณภาพนะฮะแล้วก็จะเน้นเรื่องความแปลกใหม่สองอย่างเนี้ยมันเหมือนกับเป็นจะบอกมันเป็นสูตรก็ได้หรือไม่ใช่สูตรก็ได้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมละเลยไม่ได้แล้วเป็นสิ่งที่ผมต้องทำมาโดยตลอดครับ
ในฐานะกุนซือด้านการตลาดเนี่ยหลังจากนี้ทำยังไงให้หนังไทยมันถึงในภาวะที่แบบว่ากลับมาขยายตัวฟื้นตัวขึ้นอีก
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับภาพรวมด้วยนะฮะลำพังผมบริษัทเดียวหรือแค่ 2-3 บริษัทนี้คงทำไม่ได้จริงๆมันต้องเป็นภาพรวมนะฮะหลายๆบริษัทต้องช่วยกันฮะมันคงไม่ใช่แต่แค่คนใดคนหนึ่งครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
อินเสิร์ต